สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อู่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะคะ เพราะว่านี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ
อันนี้มามัน
ตอนนี้น้องหอมหนุ่ม
ใช่ค่ะ
น้องหอมหนุ่มลวงไม่ดีอีกแล้ว
ไอ้ได้
ใช่แล้วสองรอบแล้วนะ
ขายน้อยเนาะ
เออ
อันนี้นะ
เอ้ยโดน โดนตะปูตามอีกแล้ว ไม่รู้ใครกวดน้องหอมหนุ่มเนี่ย มาทำร้ายมอไซค์
ใช่ ต้องได้มาซ่อมอีกแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างหน้าร้านซ่อมรถนะคะ ตรงที่หนองคำเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หนองคำ
ถ้า ถ้าอ่าถ้าเปลี่ยนทั้งหมดนี้มันจะหมดเยอะนะ เพราะว่าเป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็ต้อง
ต้อง
กุ๊บเอา
กู้เอาก็คือผงเอ้ย
อี
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะซ่อมเนาะ
ติดเอ้ยอะไรอะ
คล้ายๆกับซ่อมเอานะคะ
ใช่ซ่อม
ตอนนี้เราอยู่ตรงข้างหน้าวัด อันนี้วัดช่างเนี่ย
วัด เออ วัด
วัดช่างหมาเจ้า
วัดหนองคำนี่ วัดหลอกโบกอะ
นี่วัดหลอกโบ้อะ
มันใช่วัดหนองคำอ่ะ
อ๋อวัดหนองคำ
วัดหนองคำอะอ๋อ
วัดหนองคำเนื้อเนอะตั้งที่ไทยนั่นนี่
อันนี้เป็นห้องหนองคำไตอะ
อ๋อ
อ๋อหนองคำแต่
อ๋อ หนองคำใต้ อ๋อ วัดหนองคำใต้นะคะ ข้าง ข้างหน้าเราเนาะ เห็นวัดหนองคำใต้
แล้ว เป็นอีกแล้ว
ซ่อมอีกแล้วนะคะ ก็ไม่นะ
อุ้ย
ลุงอายุก็คืออ่ะ
หกสิบไปอ่ะ
หกสิบไปวะอ๋อ
หกสิบสองอ่ะ
ยังหนุ่มนั่งแน่นเนาะ อัน
อืม
ซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่ถึงอ่ะวะ
ซ่อมตั้งมันเนี่ยสี่สิบปีไปเว้ย้
โอ
โอ้
สี่สิบปีกว่าแล้วนะคะ ที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์มาเนาะ
อืม อืม
นี่ค่ะ โดนตะปูเจาะเต็มๆเลย
ใช่ เข้าไปลึกมากเหมือนกันนะ
โอ้
โอ้ ลมออกนู่นเลยอะ
ซาดเลย
โอ
โอ้ แมบเลย้แหละ เอ้ย ที่จริงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ มันมีลมอยู่ ทำสี่สิบกว่าปีนะ
โอ้เป็นที่ตั้งหนอกแก
ตั้งได้เอง
ที่ตั้งหนอตรงใน
อ๋อ
ที่ตั้งตรงในว่า
ตั้งได้เอง
ติดข้างในนะคะบ่ได้ติดข้างนอกเด้อ
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวมันนู่นเนาะ
อย่างคุบมันน่ะนะ
อืม อัน
อ๋อ
อันยางกรุ๊ปปอในกรุ๊ปนี่ราคาก็คือ
สองเอง
สองเฮงแก
อ๋อ
อ๋อสองพันจาร์ดเองนะคะสี่สิบบาท
ถ้ามีตังก็ค่อยมาเป็นทั้งล้อเลยเพราะว่าถ้ามันปองแล้วมันไม่ขามะ
ใช่ถ้ามีตังค์ก็เป็น มันไม่คาม
มันไม่ขา
มันไม่ทน
เพราะว่า
โหนต้องทนอยู่เลย
ทนอยู่ว่ะ
อ๋อโทษอยู่ว่า ถ้าเป็นจริงๆนี่จะ
นี่รถใหญ่นั้นรถยนต์นั่นก็เขากูไปสี่ปีนี่เนี่ย
โอ้สิปีแล้วอ่ะ
เออนั่นสิ
รถยนต์ไหนรถยนต์ก็ซ่อมอะ
เออ
อ๋อ รถยนต์ก็ซ่อมนะคะ รถยนต์เนาะ รถยนต์ข้างในก็ซ่อมนะคะ
อ๋อสี่ปี
ฮะ
กรุ๊ปนี่สี่ปีแล้วอ่ะอันอันตะปูตำมันจริงอะ
อ๋อ สี่ปีแล้วที่ซ่อมเนาะ
ค่ะ ใช่
ซ่อมแล้วก็ทนนะคะ
ใช่ อันนี้เพราะว่าเราไปหาดูหลายร้านมากเลยเนาะ เพราะว่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเขาแล้วก็ไม่ซ่อมให้นะคะ เพราะว่าปั่นไปปั่นมา
อืม
ใช่
วนไปวนมา
วนไปวนมา
<laughs> ปั่นนี่เขาไม่รู้จักกันนะ วนไปวนมาสามสี่รอบแล้วนะคะเขาไม่ซ่อมให้ค่ะ
ไปวนมา ใช่ค่ะ
ก็เขาบอกว่าให้ชี้มาร้าน ร้านตรงนี้นะร้านใกล้ๆอะไรนี้เนาะ
เออ ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่เป็นพงเนาะ
โอ้หอนโต๊ะค่ะ <laughs> ยัน <laughs> เราก็ไปเกะกะเขาด้วย
อุ้ยได้ปั่นเขาอีกนะ
ไปเลย
โอ้นี่มันไหนตั้งไหนอะเอาผลเกะออกเหมือนนั่นน่ะเนาะ
อืมแก้ออกนะ
อุ้ย
อุ้ย
คนลงฝีมือมากฝีมือฝีมือมากเหมือนอันน่ะเพราะว่าเป็นมาย่างอันสองสองเส้นนั่นเลยเอาออกเนี่ยเนาะ
แบกเนาะ
เออสองเส้นออกอ่ะ
เลยเลยเกะออกเนี่ย
อ๋อนี่มันใส่สองสั้นนะเนาะ
มันใจสองเส้นรอเลยเกะออกน่ะอันนี้มันเลยเกะออกน่ะนี่อืม
เอาเป็นห้องรองแบบนี้กันเนาะ
เออลงแบบว่าไหน
รอแมปรอทั้งเหรอ
ลองแบบ
รอแมป
อันอันนั้นก็อันเตียนสเก็ตนี่ก็ยังมีลองแบบกันเนาะก็ยังก็เกะออกอีกอะ
อันอันจะจะได้ใจรุ่นนี้ใจมันเป็นรุ่นอันใจจี้นะ
อ๋อเอาไม่รุ่นนี้รุ่นเดียวแก
รุ่นรุ่น
อ๋อมีรุ่นที่ไม่
แต่ไม่นี่
อ๋อ
ใช้แกเนาะออโต้นะคะใช่ไหมออโต้อุ้ยเดี๋ยวหรอมะเนี่ย
เจ้าหา
อุ้ยเสร็จแล้วไวไวมาก
อันนี้ก็เป็นเอาออกอะเป็นเมียนี่อะ
เออไว้แต่
ปล่อยมันนะอันนี้อันนี้เป็นห้องสังเนี่ย
อย่างป้ามันนะ
ยางป้าอ่ะ
นะ
ยางป้าเรียบร้อย
<laughs> ยิ้มเขาก็ได้นะ
ซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่อันใดใดดีกว่าลุง
เอ้ยเพื่อนแก
ดีเนาะใดใดดีเนาะ
เป็นเหมือนกันเสียของบนกันแก
<laughs> อ่าวันหนึ่งอะไรก็คือเนี่ย
เอ้ยแต่ว่าผมเลยแก
ว่าหนมอะไรอ่ะ <laughs> คุณลุงมันมันก็ไม่ได้นะคุณลุงบอกนะคะ
เอออัน เป็นตึ้งเป็นเฮ็ดตึ้งเฮ็ดไว้สิรู้อีอะ
ก็เวลา
เออมันเป็นมันดีแล้วใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์พังก็มาซ่อมที่ลุงแล้วกันนะคะ
มันเที่ยวดีแล้วอ่ะ
เนาะจะได้สนับสนุนลุงด้วย
มัน
อ๋ออ๋อ
มันเดินมา
อ๋อประวัติประวัติไปเขามันก็เดินมานะ
อ๋อ อ๋ออ๋อมันกับอีใบอันเนาะ
เออมันเป็นอย่างกันเนาะ
เออเออ เสร็จเรียบร้อยนะคะคิดว่าจะนานนะ <laughs> ที่แป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่แป๊บเร็วนะคะเพราะว่าไม่ได้ปรุงเนาะเขาเอามายัดใส่
ใช่ ยัดใส่
ยัดใส่
<laughs> ยัดใส่
เขาเอาเขาเอามายัดใส่แล้วก็
ภาษาต้องหนุ่มตามที่เห็นนะคะ
ใช่ค่ะตามที่เห็นนะคะแล้วก็อ่ะถ้าเปลี่ยนรถถ้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะก็หลายตังค์อยู่เนาะอันนี้คือสองตังค์นะคะ
อ๋อใช่ใช่
<laughs> สองตังค์ก็คือสองเฮก
อันนี้คือสองเหงสองพันจาร์ดแค่ยัดยัดให้มันแบบไม่
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่มีโดมออกเนาะเพราะว่ามันโดมแค่ก็เรียกว่าอะไรยางแบบเนี้ยมันมีชั้นเดียว
แต่ถ้า ใช่ใช่ ใช่
นะคะมันไม่สองชั้นเหมือนเอ่อ
อันนี้
มอเตอร์ไซค์เมื่อก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
เขาออกใหม่เฉพาะคิด
ใช่ใช่
เฉพาะ
ฮะ
เฉพาะรุ่นคิด
อ๋อเฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหมอ๋อรุ่นเฉพาะรุ่นนี้นะคะรุ่นมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะคะ
ใช่ อ๋ออันนี้เนาะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เลย นี่สองพันจาน
ยินดีเนอะ <laughs> ไป
ค่ะ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าทุกคนมอไซค์พังก็มาซ่อมที่ร้านลุงได้นะคะนี่อยู่ที่หนองคำนี่เองแยกไฟแดงอยู่ตรงมาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณ
เออนะคะ ก็มาอุดหนุนลุงก็ได้นะเขามีการขายอุปกรณ์ด้วยไหมไม่มีเนาะ น่าจะมีการน่าจะมีการเปลี่ยนยางซ่อมยางหรือว่า
เป็น เป็น
ก๊อป
ขายก็มีอยู่
กุ๊บอะไรแบบนี้เนาะ
ขายก็มีอยู่ขายแบบต่างๆนานาขายอันเตียน
นะ อ๋อ ที่จำเป็นเนาะ
ใช่
ค่ะ อุปกรณ์เครื่องรถยนต์นิดๆหน่อยๆนะคะ โอเค คุณลุงเขาทำมานานมากเนาะสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
สี่สิบกว่าปีนะคะ
ถ่ายอะไรอยู่มั้งจ้าเนาะ อันนี้น้องหอม มาทำอะไรนะ
มาเอ่อส่งตังให้เพื่อน
ส่งยังไงวิธีการส่ง
วิธีการส่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะมาส่งตังให้เพื่อนนะคะคือวิธีการส่งก็เราเอาตังเรานี่แหละตังแล้วก็ให้
เงินให้
เงินให้ที่เอ่อพี่เขาเนาะ
ที่ที่สามลาวเนาะ
ให้น้องเขาใช่ทำเรานะคะ
สามลาวให้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทเขาคิดเท่าไหร่ค่าธรรมเนียม
ห้าร้อยบาทก็ถ้าค่าส่งก็ห้าห้าร้อยจัดเหมือนกัน
ค่าส่งห้าร้อยจัด
ใช่ค่าส่งห้าร้อยจัด
ห้าร้อยบาทห้าร้อยจัด
ใช่
อ๋อก็เสียเหมือนค่าค่าธรรมเนียมอะไรเนาะ
ใช่ใช่
ค่าธรรมเนียมห้าร้อยจัดนะคะส่งห้าร้อยบาทเหรอ
ใช่สองร้อยบาท
อืม
เพราะว่าอ่าส่งไปหาเพื่อน
ส่งไปให้เพื่อน
ใช่ส่งไปหา <laughs> ส่งไป
<laughs> เหมือนเหมือนการโอนเงินนะคะเนาะเหมือนการโอนเงินที่ที่เชียงตุงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การลอยเงินนั่นเองเพราะว่า
ส่งไปท่าขี้เหล็ก
อ่าส่งไปท่าขี้เหล็กนะคะก็ให้เพื่อนไปเอาที่ท่าขี้เหล็กสามลาวใช่ไหมห้าร้อยบาทนะคะ
ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าติดเพื่อนไว้
ก็ ติดเพื่อนไว้เหรออ๋อมีการส่งเงินแบบนี้ด้วยติดเพื่อนไว้นะคะอันนี้ติดเพื่อนห้าร้อย
อืม แล้วก็
ต้องต้องเสียค่าดอก <laughs> ไม่ใช่ต้องเสียค่าธรรมเนียมห้าร้อยนะคะ
คันหลอก ใช่ น้องหนูเป็นคนเซนะคะเพราะว่าติดเพื่อน
<laughs> ใช่ค่ะเนาะหลังจากที่เราไป
มานานนะคะนี่เกือบเลินแล้วถึงจะมีตังค์
แล้ว เดือนหนึ่งเหรอไม่คิดดอกเหรอ
เกือบ ไม่คิดหรอกเกือบน่าจะเกือบเลินงั้นสั่งเอ่อให้เพื่อนซื้ออ่าอันนั้นมาให้อย่างเงี้ย
อันนั้นอะไร
คิม
อ๋อครีมนะคะ
คิมตาคิเดะ
อ๋อครีมทาจักรแล้นะคะที่ท่าขี้เหล็กมาเนาะ
กันเลย ใช่แล้วก็
เราก็เลย
มีตังก็ส่งให้
มีตังก็ส่งให้คืนแบบนี้นะคะ
เพื่อน
เพราะเพื่อนอยู่ท่าขี้เหล็กเนาะวิธีการส่งเงินก็จะส่งแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
กันนะคะที่สามหลาวนะคะถ้าทุกคนมีเงินค่อนข้างเยอะก็ ก็โอนลอยตรงนี้ได้ใช่ไหม
ไล่กี่
ถ้าหมื่นหมื่นหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเท่าไหร่ทันแล้วเนาะ
เออ
อันทำหมื่นหนึ่งตรงนี้เนาะถ้าเขาขายนี่จากเงินไทย หมื่นหนึ่งสี่ หมื่นสี่
หมื่นหนึ่งสี่ห้า
แต่ประมาณ อ่าหมื่นหนึ่งสี่พันห้าร้อยจัด
หมื่น หมื่น หมื่นหมื่นบาท
หมื่นบาท
อ่าเสียสี่สี่พันห้าร้อยจัด
พันห้าร้อยจัดนะคะ
สี่พันห้าร้อยจัดก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท
ใช่
ถ้าหมื่นหนึ่งเสียหนึ่ง
อันทีนี้เป็นทับโอนเงินไทยอยู่วะ
ฮะ
ส่วนน้ำไม่ใส่แบบน้ำตาลเลยเพราะว่าแค่เอาอันตั้งนี่แบบ ไม่ไปหา นั่นเนี่ยเอาตั้งเลยค่ะว่าหลักหมื่นเนี่ยโดนเลยไปกัก
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าตั้งคนมีเตียง
อ๋อ
อ๋อต้อง
ถ้า
ถ้า ถ้าเราจะโอโอนลอยมายังไง
ถ้าเราจะส่งตังค์อีเวนต์ยะ ถ้าถ้าถ้าจะส่งตังค์แบบว่าถ้าเรารีบๆอย่างเงี้ย
ถ้าจากกรุงเทพเนี้ย ถ้าเงินเรามีในธนาคารอย่างเงี้ย อย่างเช่นเราจะเอาที่นี่แล้วก็ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะ
อันนี้ไล่
น้องเขาบอกไม่ได้นะคะ
ใช่
ต้อง ต้องหาวิธีเอาเนาะ
ใช่ค่ะวิธีเอาแต่ว่าอันนี้อันนี้นี่ไล่
ถ้าอันนี้คือถ้าเรามีเงินทักขี้เหล็กนี้ไปเอาได้ เออ เงินทักขี้เหล็กลอยมาตรงนี้ เราเอาตรงนี้ก่อนอันนี้ใช่ไหม
เอาก่อน
เอาก่อนก็ไล่
อืม โอเคค่ะ
ถ้าเรารีบๆอย่างเงี้ย
ก็ค่ะ ก็เสียค่าธรรมเนียมไปเนาะ
อ๋อ <laughs> ใช่
<laughs> สามเหลานะคะนี่ มาอะไรนะ โอนเงิน
มาโอนเงิน
โอนเงินนะคะ
ส่งเงินตามกา
ส่งเงิน
โอนโอนโอนให้กา <laughs>
ส่งเงินตามรถตามท่ารถนะคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมมันไม่ชัดเลย
มาทางนี้
นะคะ ก็คือหลังจากที่เราไปซ่อมมอเตอร์ไซค์มานะคะ ก็มาส่งน้องหอมหนุ่มเนาะ มาโอนเงินนะคะ ที่ท่ารถนะคะ มันแปลกนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนรู้เนาะ ถ้าเชียงตุงนี้สมมุติว่าทุกคนโอนเงินมาที่ใหม่ใช่ไหม
ใช่นะคะ
แล้วก็อย่างเช่นว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยใหม่ต้องมาเอาที่เชียงตุงเนี่ยหมื่นหนึ่งเงินสามร้อย
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเนาะหมื่นหมื่นบาทนะคะ
บาทนะคะ
ก็เสีย
สาม
สาม สามร้อยบาทนะคะ
สามร้อยบาท ค่ะ
แต่บางที่ก็เป็นหกร้อยเลยนะคะ เพราะว่ามันเอามาค่อนข้างยากเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ ก็เลยต้องเสียแพง
ร้านปิด
ด่านเขาปิดเนาะ มันก็เลยเงินเข้าเงินออกมันก็ฝืดไง
ใช่
ฝืดก็เลยแพงหน่อย
ปิดปิดอยู่
เออ มันฟิตเงินฟิตเงี้ย เงินฝืด
ปิด <laughs> เงินฝืด
เงินมันฝืดนะคะ แล้วก็ต้องเสียค่าโอนเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเรามีพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องที่แบบสะดวก อ่า ในการ ในการโอนเนี่ย เราก็โอนให้พี่น้อง เราก็ไปเอาที่พี่น้องเราแบบเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ แต่ถ้าไปเอาที่คนคนอื่นนี้ค่อนข้างแพงเลยนะคะ เหมือนต้องเสียสามร้อย หกร้อยแบบเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคเนาะ คือแบบ <laughs> ร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้มาส่งน้องหอมหนุ่ม
ใช่
โอนเงินเรียบร้อย ห้าร้อยบาทเองนะคะ มีบิลให้ด้วยเนาะ
ใช่
มีบิลให้ด้วยแต่
ใช่ถ้าเราซินแล้วเขามีบินอย่างนี้ให้ไม่ซินก็มีบินให้
อ่ะ มีซินยังไง
ซินแปลว่ากำลัง
อ๋อซินแปลว่าบิลนะ
ซินก็คือว่าจ่ายตังค์
อ๋อ ซินแปลว่าจ่ายตังค์ จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
เขามีบิลให้ ถ้าไม่จ่าย
ซินซิน
ยังไม่มีให้ บิลเนาะเขาเรียกว่าบิล
มีมีมีให้อยู่แต่เขาจะเขียนไว้ว่ายังไม่ซินอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ซิน อ๋อ เออ นะคะ ที่ เนาะ ก็ เออแปลกนะคะ ก็เลยไม่เคยเห็นนะคะ น้องหอมหนุ่มเคยโอนแบบนี้ด้วย ใครบอกอะ
เพื่อนก็บอก
เพื่อนก็บอกใช่ไหมว่าเอา
ใช่ถามเขาเอง
อย่างนี้ได้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
ไม่แพงด้วยเนาะ
ไม่แพง
ถือว่าไม่แพงเลยอ่ะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็โอนไปเหมือนโอนลอยได้ แต่แต่เราไม่ได้โอน ไม่ได้มีธนาคารโอนอย่างเงี้ยเนาะเราก็มาโอนแบบนี้
ใช่ก็เอาเงินให้เลย
เออแต่
เอาเงินให้เขาเลยอย่างนี้
เอาเงินให้เขาเลย
ใช่เขาก็เอาใส่รถไป
เนาะเพราะว่าเขามีสาขาที่ท่าขี้เหล็กแบบเนี้ย
ถ้าขี้เหล็ก ใช่
สามเหลาเนาะ สามเหลาก็มีสาขาท่าขี้เหล็กนะคะ ก็เอาอย่างนี้ได้นะคะเนาะ โอเค เราเพิ่งรู้ข้อมูลใหม่นะคะอันนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะคะ